ฝรั่งแก่แต่งงานไปอยู่ไทย อันนี้พูดถึงเคสที่อยู่เขาค้อที่ยายจ๋ารู้จักนะคะ ในบ้านเดียวกันเลย เขาจะบอกเมียเสมอยามทะเลาะกันหรือว่ายามดูแลกันเนาะ เขาจะพูดเสมอว่า เออ ถ้าฉันตายแล้วเธอสบาย อืม กระดาษอะไรเราก็ไม่รู้จะมีปัญญามาเอาเหรอ อันนี้คือความฝันให้ความหวังลมๆแรงๆนะยายจ๋าเคยว่าเคยด่าต่อหน้าเลย เพราะว่าเวลายายจ๋ากลับบ้าน อันนี้เป็นคนเยอรมันนะคะ แกก็จะมาบ่นเมียบ่นนั่นบ่นนี่สารพัดจนสามียายจ๋าเนี่ยไม่อยากคุยด้วยนะคะแล้วเขาก็พูดเสมอฉันรักเขานะแต่เขานั่นเขานี่ เราก็เลยพูดว่าถ้ารักเขาทำไมไม่ทำให้มีความสุขตั้งแต่อยู่ด้วยกันคำพูดของเธอบอกว่าถ้าฉันตายแล้วสบายทำไมต้องรอให้เขาสบายยามคุณตายนะ อืมทำไมไม่มีความสุขไปด้วยกันเที่ยวด้วยกัน ถ้าคุณมีเงินจริง เออ แล้วทีเนี้ยงี่เง่าแบบเนี้ย เออ จะอยู่ทำไมถ้ามันไม่มีความสุข อันนี้ยายจ๋าว่าฝรั่งเลยนะ เสร็จแล้วยายจ๋าก็ไปคุยฝ่ายน้อง สองคนพูดคนละทางนะคะ ฝ่ายอีกคนนึงก็บอกว่าเออเนาะเขาขี้เหนียวเนาะกว่าจะใช้แต่ละบาทต้องบ่นก่อน แต่สิ่งเหล่านี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นยายจ๋าบอกตรงๆว่าเริ่มต้นเธอทำผิดนะ เริ่มต้น เราทำให้เขาไม่ไว้ใจ อ่า และพอได้เงินเวลาเขาบ่นก็ตามใจปล่อย ทีเนี้ยนิสัยทั้งสองฝ่ายเคยตัวเช่นกันเนาะ แล้วสิ่งที่บอกว่า อ่า เขาบอกหนูเสมอนะ เขาบอกเสมอเลยว่าถ้าเขาตายเนี่ย อ่า ฉันสบาย เธอมีความสามารถมาเยอรมันเหรอ อืม มีความสามารถที่จะมายื่นเอาเงินเหรอ ถ้าเขาไม่ทำอะไรให้เห็นกระดาษแล้วเหรอ ไอ้ที่หวานหวานอยู่เนี่ย อืมยายจ๋าพูดอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็บอก อืม ไม่รู้สิ มันชอบพูดแบบนั้นน่ะ ยายจ๋าก็จี้กับฝรั่งเลยเนี่ย เวลาไปโกรธเมีย หนีคว้ามอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวเชียงใหม่ไปคนเดียว ไปเที่ยวไหนไปคนเดียว แต่บอกว่ารักเมียมีครอบครัวรักลูกเมียนะ อ่า ใช้อารมณ์โกรธแล้วหนีเที่ยว พอกลับมาแล้วก็อยู่กันนานเข้าไม่เคยพาเมียไปเที่ยวเลย นิสัยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าครอบครัวยายจ๋าว่าทั้งคู่เลยนะ อืม เขาก็พูดเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่โกรธนะ เขาก็พูดว่าเออ ถ้าเมียฉันเป็นอย่างเธอ ก็คงดีเนาะ อืม มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ เพราะพวกเธอเริ่มกันยังไง แต่ถ้าเธอทำนิสัยแบบนี้กับฉัน ฉันก็ไม่เอาเหมือนกัน ยายจ๋าพูดอย่างนี้เลย สามีนี่หัวเราะ เพราะว่าเดินมาให้เราว่ามาพูดในสิ่งที่อวดโอ้แต่หาหลักฐานไม่มีเลยนะคะ นั่นคือหัวใจเนาะ ทางเมืองไทยก็ให้คิดให้คำนวณและให้วางแผนนะคะ เรื่องการมีผัวแก่ อย่าให้เขาอดโอ้นะ อ่า ว่าตายแล้วสบายเนี่ย บอกเลยว่าขอสบาย ขอมีความสุขอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยดีกว่าไหมนะคะ ว่าแล้วก็ไปพี่น้องศูนย์เรื่องนี้เนาะ